foxkyjp สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำช่วยที่แสดงกรรมนะคะคำช่วยที่แสดงกรรมเนี่ยมันจะมีอยู่สองคำด้วยกัน คือคำช่วยโอกับคำช่วยกะนะคะคำช่วยโออ่าตัวนี้เดิมทีมันก็ออกเสียงว่าโออยู่แล้วเนาะอืมก็ใช่ งงอะไรเนี่ย โอเค คือคำช่วยโอแล้วก็คำช่วยกะนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ เริ่มจากคำช่วยโอก่อน คำช่วยโอคือคำช่วยที่บอกว่าข้างหน้าของมันเนี่ยเป็นกรรมของประโยคนะคะ ซึ่งเขาจะบอกว่ามันคือสกรรมกริยา ทีนี้สกรรมกริยามันคืออะไร มันก็คือกริยาที่มันต้องการกรรมนะคะ มันต้องมีกรรมในตัวคือสกรรมเนี่ย นึกไว้เลยว่ามันจะต้องไปลุมสกรรมมัน ก็คือไปทำมันนั่นเองนะคะ มันก็เลยจะเป็นกรรมตรง เช่น มีอะไรบ้างอะอย่างเช่น กิน ดื่ม อะไรพวกเนี้ยคือสกรรมกริยานะคะอ่ะอย่างมาดูตัวอย่างนะคะ私はご飯を食べますฉันจะกินข้าว เพราะฉะนั้น食べますแปลว่ากิน หรือจะกินนะคะคำช่วยโอบอกว่าข้างหน้าของ食べますเนี่ยอ่ะข้างหน้าของโอเนี่ยคือสิ่งที่จะกินก็คือโกฮังที่แปลว่าข้าวนะคะ ฉันจะกินข้าว私はご飯を食べますต่อไป私は本を読みますฉันจะอ่านหนังสือ เห็นไหมคะ読みますแปลว่าอ่าน โอบ่งบอกว่าข้างหน้ามันเนี่ยคือกรรมของ読みますนะคะ ก็คือห้องก็คือหนังสือ私は本を読みますฉันจะอ่านหนังสืออ่ะอีกคำหนึ่ง私は靴を買いますอืม買いますแปลว่าซื้อ โอก็คือบอกว่าข้างหน้ามันคือกรรม เพราะฉะนั้นรองเท้าก็คือสิ่งที่มันจะซื้อนะคะ ก็จะเป็น私は靴を買いますฉันจะซื้อรองเท้าคำช่วยโอเนี่ยไม่ยากนะคะ ก็คือกริยาที่มันต้องการกรรมพวกนั้นก็คือเป็นกรรมตรงทั้งนั้นเลย ต่อไปกะกะจะใช้กับกริยาที่ไม่ต้องการกรรมก็คืออกรรมกริยานั่นเองนะคะอ่ะดูตัวอย่างมันคือกริยาตัวไหนบ้าง อย่างเช่น私は日本語がわかります私は日本語がわかりますแปลว่าฉันเข้าใจภาษาญี่ปุ่นคำว่าวากาลิมัสที่แปลว่าเข้าใจเนี่ยใช้กับคำช่วยกะนะคะ สิ่งที่มันเข้าใจเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ต้องการกรรมมันเนาะเออมันคือไม่ต้องมีกรรมตรง หรือบางคนจะแปลประโยคนี้ว่ากะเนี่ยบอกถึงประธานย่อยก็ได้นะคะ จะบอกว่านิฮงโกะที่เคยเรียนมาอันนิฮงโกะมันเป็นประโยคย่อย อันนี้เป็นประธานของประโยคย่อย อันนั้นก็ได้ หรือจะแปลจากวากาลิมัสต้องใช้กับคำช่วยกะก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพูดภาษาญี่ปุ่นอ่ะอย่างเช่นเข้าใจอะไรไม่เข้าใจอะไรเนี่ยใช้กับคำช่วยกะนะคะ ถ้าไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นก็เป็นวากาลิมาเซงก็คือผันเป็นรูปปฏิเสธนะคะ อ่ะ ต่อไปโอกาเนกะอาริมัสมี คำช่วยที่บอกว่ามีไม่มีอ่ะไม่ใช่คำช่วย verb ที่บอกว่ามีไม่มีอะไรเนี่ยใช้กับคำช่วยกะนะคะ ข้างหน้าก็คือเงินไม่มีเงินโอกาเนกะอาริมาอาริมัสถ้ามีเงินถ้าอ่ะพูดมั่วละถ้าไม่มีเงินโอกาเนกะอาริมาเซงถ้ามีเงินโอกาเนกะอาริมัสนะคะ อ่ะ ต่อไปฮะโคโนนากานิ เนโกกะอิมัส ฮะโคโนนากานิเนโกกะอิมัสมันจะแปลว่ามี มีอะไรมีแมวมีแมวที่ไหนในกล่องนะคะเพราะฉะนั้นคำช่วยกะก็ใช้กับการมี สิ่งมีชีวิตนะคะ เอาเป็นว่า อิมัส ที่แปลว่ามีเหมือนกันเนี่ยใช้กับคนและสัตว์เท่านั้นนะคะถ้าเหมารวมว่ากับสิ่งมีชีวิตมันก็จะมีพวกต้นไม้มาอีกซึ่ง เขาไม่ใช้กับต้นไม้นะคะเขาถือว่ามันไม่ได้เคลื่อนไหวอืมเอาเฉพาะสิ่งที่มันเคลื่อนไหวที่มีชีวิตเช่นคนและสัตว์นะคะใช้ อิมัส แต่ถ้า สิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันไม่ได้เคลื่อนไหวใช้อาริมัสนะคะเช่นต้นไม้ดอกไม้เนี่ยใช้อาริมัสนะคะ ถ้าไม่มีแมวก็เป็นอิมาเซงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาเทียบอากรรมกับสกรรมให้ดูชัดๆนะคะ ชึบ อย่างเช่น ดูนะคะ ドアを開けます開けますแปลว่าเปิดแต่ว่าเป็นเปิดของสกรรมกริยานะคะเป็นเปิดที่ต้องการกรรม นะคะ สมมุติว่าประธานคือวาตาชิอ่ะในประโยคนี้ประธานคือฉันนี่แหละ ドア開けますแปลว่าฉันจะเปิดประตู ฉันจะเปิดประตูเพราะฉะนั้นประตูเป็นกรรมที่ฉันจะเปิดมันนะคะ ถ้า เปิดแล้วฉันเปิดประตูแล้วมันก็จะผันเป็นอาเกมาชิตะนะคะเห็นไหมคะว่าฉันจะเปิดประตู ต่อไปถ้าเป็น อกรรมกริยาใช้กะเช่นดอากะอาคิมัส เห็นไหมคะถ้าเรา เปิดเองเออเราจะเปิดประตูเองเนี่ยคืออาเคมัสแต่ถ้าอาคิมัสเป็นอกรรมกริยายังไงเช่น ประตูมันจะเปิด ก็คือประตูอัตโนมัติอ่ะมันจะเปิดเออเราไม่ได้ไปทำอะไรมันมันจะเปิดให้เราเองอืม เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นคำช่วยกะเนี่ย ประตูมันจะเป็นภาคแสดง ประตูมันจะเปิดออกเออ นะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นคำช่วยกะเนี่ยเราไม่ได้ไปทำมัน มันเกิดขึ้นเองนะคะ เช่นลมพัดอ่ะลมพัดแล้วประตูเปิดปุ้ม อันนั้นก็ใช้อาคิมัสเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโดอากะอาคิมัสคือเราไม่ได้ไปเปิดมัน มันโดนลมพัดแล้วมันก็เปิดเองแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าบอกว่าประตูมันเปิดอยู่ ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนไปเปิดนะ เออประตูอัตโนมัติมันเปิดอยู่ ประตูที่มันโดนลมพัดแล้วมันเปิดอยู่ เขาใช้ว่าไอเตอิมัสนะคะ เปลี่ยนจากอาคิมัสเป็นไอเตมัส ประตูเปิดอยู่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้กิยาสกรรม กิยาอากรรมกิยาเนี่ย มันมีหลายหมวดมาก เช่น เปิดปิด จอดรถ รถ เราขับรถไปจอด หรือเห็นรถจอดอย่างเงี้ย มันก็ เป็นหมวดของสกรรมอกรรมกิยานะคะ ที่มันมีการเปรียบเทียบกันหลายอย่างมาก อันนี้ก็ไปไล่ดูได้นะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Foxky JP ใคร ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ